Listen to my heart beat, beat, beat. Saying, do you love me, me, me? But I'm lying here alone, so I put you in a song beside my heart beat, beat, beat.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนายดิวเซนนะครับ วันนี้ผมแบบแบบว่าจะมาบอกอันนี้ครับสำหรับคนที่พลาดนะผมคือรหัสหลักผมพลาดไปแล้วไง ตอนสุ่มไอ้ไม่ใช่ตอนสุ่มดิตอนที่มันจะแจกไอ้เนี่ยใช่ไหม ให้เราไปเลือกรับฮีโร่เนี่ยถาวร แต่คือผมลืมผสมไงรหัสหลัก ไม่ใช่ลืมอ่ะผมคือผมไม่รู้ตอนนั้น ก็คือมา มาแก้มือในรหัสรองกันแล้วกัน ก็นี่ครับมันจะเป็น อ่าเหรียญสงกรานต์นะ เดี๋ยว นี่ช่างมัน นี่นะครับ มันจะมี นี่ ล็อกอิน รับเหรียญสงกรานต์ กดเปิดได้ไหม กดยืนยันไปก่อนนะครับ เนี่ย มันก็จะมีให้เลือกอยู่แค่ห้าตัวนะ ซูก้า อาดูอิน อิกนิส แล้วก็ลุก แล้วก็อารัม เออ ได้อัดไหมเนี่ย โอเค ยังอัดอยู่ นะครับ มันก็จะมี ให้ผสมนะ เดี๋ยวนะ จะมีกิจกรรมรวมให้ผสม อ๋อ ไม่ใช่นี่เหรอเนี่ย อ่า อยู่ไหนนะ นี่ครับ ถ้าเราเอาสองอันเนี้ยมาผสมรวมกันใช่ไหม เราก็จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นอีกห้า ก็คือรวมเป็นสิบตัวเลือก ก็คือรหัสรองผมอ่ะ ไอ้รหัสหลักผมอ่ะ มันไอ้ไอเนี้ยที่มันมีซูก้า อาดูอิน อิกนิส ลูก อารัมเนี่ย คือมันมีหมดแล้วไง แต่ถ้าผสมปุ๊บเนี่ย ผมก็จะไม่มีวีโร่แล้วก็มาจาก็คือแบบเสียผลประโยชน์ อื้อหือ เจ็บใจมากนะครับ ไม่ได้ ลืมดูครับ ก็เป็นการแลกแก้ตัวนะครับ ก็แลกไปเลย สำหรับรหัสรองของผม ดูสิ เออ ในนี้ ตัวที่เอาอารัมแล้วกัน จะได้รีวิว skin ด้วย สำหรับคนที่ไม่มี อารัมเนี่ย แนะนำให้แลกอารัมนะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้ skin กับ ไอตัวร่วมกันด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ ห้ามพลาดนะเนี่ย ไม่น่าพลาดเลยรหัสหลักผม สวย ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ